สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกๆคนนะคะ กลับมาพบกับครูแปรงอีกครั้งนะคะ วันนี้ครูแปรงจะมาสอนเด็กๆในเรื่องของมาตราตัวสะกดค่ะ แต่คุณครูจะไม่บอกนะคะว่ามาตราที่เราจะเรียนนั้นคือมาตราอะไร แต่คุณครูจะมีคำศัพท์ ประมาณเก้าคำมาให้นักเรียนได้ดูกันก่อน และนักเรียนลองเดานะคะ ว่าคำศัพท์ที่ขึ้นอยู่บนกระดานนั้นเนี่ยเป็นคำที่อยู่ในมาตราอะไรนั่นแหละค่ะ สิ่งที่คุณครูจะมาสอนนักเรียนในวันนี้ เราไปดูคำศัพท์กันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์คำแรกกันนะคะ นั่นก็คือ โบราณ คำที่สอง พยาบาล คำที่สาม ทหาร คำที่สี่ บุญคุณ คำที่ห้า จราจร คำที่หก สัญญา คำที่เจ็ด น้ำตาล คำที่แปด ปัญหา และคำสุดท้ายคำที่เก้า วานนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะเด็กๆ เด็กๆ เห็นคำศัพท์ที่ขึ้นอยู่บนกระดานนี้แล้วใช่ไหมคะ เด็กๆ เดากันได้หรือยัง หรือตอบกันได้หรือยังว่าคำศัพท์เหล่านี้เนี่ย เป็นคำที่อยู่ในมาตราอะไรเอ่ย เอ๊ะ ลองคิดดูนะคะ ว่าเราเคยเรียนผ่านมาแล้วเนี่ย เรายังจำได้ไหม แต่คุณครูเชื่อว่ามี นักเรียนหลายๆคนเนี่ย ตอบได้แล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเฉลยกันเลย คำศัพท์ที่คุณครูให้นักเรียนอ่านเมื่อสักครู่นี้เนี่ย เป็นคำที่อยู่ในมาตรา มาตรากลนั่นเองค่ะ ใช่แล้ว มีหลายคนเนี่ยตอบถูกนะคะ ซึ่งไม่ใช่มาตรากลธรรมดาด้วยนะ แต่เขาคือคำที่อยู่ในมาตรากลที่ไม่ตรงมาตราค่ะเด็กๆ ทำไมถึงเป็นมาตรากลไม่ตรงมาตรา ก็เพราะว่าพยัญชนะที่อยู่ท้ายคำแต่ละคำเนี่ย ไม่ได้มีนอหนูเลยสักตัวเดียวใช่ไหมคะ นั่นก็หมายความว่า ต่อให้เราจะออกเสียงเขาเป็นเสียงพยัญชนะที่อยู่ในมาตรากล เหมือนมีนอหนูเป็นตัวสะกดก็จริง แต่เขาคือคำที่อยู่ในมาตรากลที่ไม่ตรงมาตรานั่นเองค่ะ มาตรากลไม่ตรงมาตรานั้นคืออะไร ครูเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยจำได้เพราะเราเคยเรียนผ่านมาแล้วตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งปีที่สองใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการ เรียนรู้เพิ่มเติม แล้วก็ได้รู้คำศัพท์ใหม่ๆนะคะ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับมาตรากลไม่ตรงมาตรานะคะก็คือคำที่ออกเสียงเหมือนมีพยัญชนะนอหนูเป็นตัวสะกดค่ะซึ่งประกอบไปด้วยพยัญชนะ นอเนนยอหญิงรอเรือลอลิงและลอจุฬาค่ะ ซึ่งถ้าเราเห็นพยัญชนะเหล่านี้ปรากฏอยู่ท้ายคำนะคะนั่นคือคำที่อยู่ในมาตรากลนั่นเองแต่เป็นคำที่อยู่ในมาตรากลที่ไม่ตรงมาตราค่ะ ตัวอย่างเช่น คนพาล ทหาร โบราณสัญญาณผลไม้วานเป็นต้นค่ะเด็กๆถัดมานะคะคุณครูจะขอยกตัวอย่างคำการอ่านออกเสียงคำแล้วก็ความหมายของคำที่อยู่ในมาตรากลที่ไม่ตรงมาตรานะคะโดยจะแบ่งกลุ่มออกเป็นตามกลุ่มพยัญชนะนะคะโดยเราจะเริ่มที่คำที่อยู่ในมาตรากลที่มีพยัญชนะยอหญิงเป็นตัวสะกดกันก่อนนะคะในระหว่างที่คุณครูอ่านออกเสียงคำนะคะนักเรียนก็สามารถออกเสียงพร้อมกับคุณครูได้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวไปเริ่มคำที่หนึ่งกันเลยค่ะ เหรียญ อ่านว่า เหรียญ ความหมายของคำว่าเหรียญนะคะก็คือโลหะที่ทำเป็นรูปกลมแบนหรือ รูปเหลี่ยมนะคะคุณครูเชื่อว่านักเรียนก็น่าจะเคยสัมผัสเหรียญกันแล้วนะคะอย่างเช่นเหรียญที่เรานำไปใช้จ่ายซื้อของในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองค่ะว่าจะเป็นเหรียญหนึ่งบาทเหรียญสองบาทเหรียญห้าบาทเหรียญสิบบาทเป็นต้นนะคะเด็กๆมาต่อกันที่คำที่สองนะคะคำว่ากุญแจ อ่านว่า กุญแจ หมายถึงอุปกรณ์สำหรับคล้องติดกับประตูหีบนะคะหรือว่า ประตูบ้านประตูรั้วสถานที่ทำงานต่างๆนะคะที่เราก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะ ต่อไปคำที่สามคำว่า สัญญา อ่านว่า สัญญา หมายถึงข้อตกลงหรือคำมั่นสัญญานะคะ คำที่สี่ ปัญหา อ่านว่า ปัญหา หมายถึงข้อสงสัยข้อขัดข้องหรืออุปสรรค ข้อที่ห้า ปัญญา อ่านว่า ปัญญา หมายถึงความรอบรู้ความฉลาดอันเกิดจากการเรียนรู้และกระบวนการคิดค่ะ คำที่หก ทำบุญ อ่านว่า ทำบุญ หมายถึงประกอบกรรมดี ซึ่งการทำบุญเนี่ยคุณครูเชื่อว่านักเรียนหลายคนก็น่าจะชอบนะคะเพราะว่าการทำบุญทำให้เรามีจิตใจที่บริสุทธิ์ผ่องใสนั่นเองค่ะใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้คำศัพท์และความหมายของคำที่อยู่ในมาตรากลที่มีพยัญชนะนอนเนนเป็นตัวสะกดค่ะ ไปเริ่มคำที่หนึ่งกันเลยค่ะ คำที่หนึ่งนะคะ โบราณ อ่านว่า โบราณ หมายถึงมีมาแต่เก่าก่อน เช่น อักขระโบราณ ที่เก่าเก่าแก่นะคะ อย่างเช่น ภาพโบราณ หรือแพทย์แผนโบราณนั่นเองค่ะ คำที่สอง บริเวณ อ่านว่า บริเวณ หมายถึงพื้นที่ภายในขอบเขตที่กำหนดไว้ค่ะ ต่อไปคำที่สาม สัญญาณ อ่านว่า สัญญาณ คำนี้เนี่ยจะมีทั้งพยัญชนะยอหญิงเป็นตัวสะกด แล้วก็มีพยัญชนะนอเนนเป็นตัวสะกดด้วยนะคะอ่ะสัญญาณนะคะหมายถึงเครื่องหมายหรือสิ่งที่แสดงไว้ให้สังเกตเห็นหรือได้ยินเป็นต้นนะคะ แม้จะอยู่ในระยะไกลหรือระยะใกล้นะคะ ก็เพื่อให้เราเนี่ยได้ทราบว่าควรที่จะระวังหรือกระทำตามสัญญาณที่ปรากฏนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะคำว่า พิพิธภัณฑ์ อ่านว่า พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์เนี่ยหมายถึงสถานที่เก็บรวบรวม แล้วก็จัดแสดงสิ่งต่างๆ ที่มีความสำคัญด้านประวัติศาสตร์นะคะ ศิลปวัฒนธรรมหรือความรู้อื่นๆนะคะ เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อการศึกษา แล้วก็ให้ความเพลิดเพลินแก่ประชาชนนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นะคะ นักเรียนหลายคนก็น่าจะเคยไปกันมาแล้วเนาะ ที่อยู่ตรงคลองหกใช่ไหมคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมข้อมูลนะคะ สถาปัตยกรรมหรือสิ่งของต่างๆที่เกี่ยวกับทางด้านวิทยาศาสตร์ให้เด็กๆได้ศึกษาแล้วก็เรียนรู้กันนะคะ คำต่อมา คุณครู อ่านว่า คุณครู หมายถึงผู้สั่งสอนศิษย์ ผู้ถ่ายทอดความรู้ให้แก่ศิษย์ คอยประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้อบรมสั่งสอนสร้างสรรค์แล้วก็พัฒนาภูมิปัญญานะคะเพื่อให้เราเนี่ยเติบโตมาเป็นนักเรียนที่มีคุณภาพนั่นเองค่ะค่ะในลำดับต่อไปนะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนเนี่ยไปเรียนรู้คำมาตรากลที่มีพยัญชนะรอเรือเป็นตัวสะกดค่ะ ไปเริ่มที่คำที่หนึ่งกันเลยค่ะคำแรกนะคะ บริหาร อ่านว่า บริหาร หมายถึงออกกำลังอย่างเช่นการบริหารร่างกาย หรือจะมีอีกความหมายหนึ่งก็คือการปกครองนะคะ อย่างเช่นการบริหารบ้านเมืองหรือการปกครองบ้านเมืองเป็นต้นค่ะ จราจร อ่านว่า จราจร หมายถึงการเคลื่อนไปตามทางของยวดยานของคนหรือยานพาหนะต่างๆนะคะ หรือเราจะคุ้นเคยคำนี้นะคะ ที่เราเคยเรียกกันบ่อยๆ นั่นคือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เขาปฏิบัติหน้าที่ บนท้องถนนเราเรียกท่านว่าตำรวจจราจรนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะมีหน้าที่ควบคุมจราจรให้เป็นไปอย่างเรียบร้อยนะคะ กรรมการ อ่านว่า กรรมการ หมายถึงบุคคลที่ได้รับเลือกหรือได้รับแต่งตั้งให้เป็นหนึ่งในคณะทำงาน ทหาร อ่านว่า ทหาร หมายถึงผู้ต่อสู้หรือว่ารบในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของกองทัพนั่นเอง แล้วก็ทหารเนี่ยยังมีคำคำนิยามนะคะ อีกว่าเป็นบุคลากรกองทัพที่แบ่งออกเป็นเหล่าต่างๆ อย่างเช่น กองทัพบก กองทัพเรือ หรือกองทัพอากาศเป็นต้นค่ะเด็กๆ ต่อไป ธนาคาร อ่านว่า ธนาคาร หมายถึงสถาบันการเงินที่ให้บริการเกี่ยวกับการฝากเงิน การถอนเงิน หรือเรื่องบัตรเครดิตนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะพานักเรียนเนี่ยไปเรียนรู้คำมาตรากลที่มีพยัญชนะลอลิงเป็นตัวสะกดค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ อันธพาล อ่านว่า อันธพาล หมายถึงผู้ที่ทำตัวเกะกะระรานทำให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับความเดือดร้อนนะคะ เป็นตัวอย่างของการกระทำที่ดีไหมคะเด็กๆ ไม่ดีนะคะ เด็กๆไม่ควรทำตามหรือเอาเป็นแบบอย่างนั่นเองค่ะ ต่อไป น้ำตาล อ่านว่า น้ำตาล หมายถึงสารประกอบคาร์โบไฮเดรตนะคะ ประเภทที่มีรสหวานโดยได้มาจากน้ำตาล อ้อย หรือว่ามะพร้าวนะคะ ตามสิ่งที่นำมาทำนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะคำว่า พยาบาล อ่านว่า พยาบาล หมายถึงผู้ที่ดูแลหรือว่าปรนนิบัติผู้ป่วยนั่นเองค่ะ ซึ่งในตอนนี้เด็กๆก็น่าจะทราบกันดีเนาะว่าคุณหมอแล้วก็พยาบาลเนี่ยทำงานหนักมากๆเลย เพื่อที่จะรักษาพวกเรารักษาคนป่วยที่กำลังติดเชื้อจากโรคโควิดเนี่ยให้กลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้พยาบาลแล้วก็คุณหมอนะคะ ต่อไปคำว่า ฟุตบอล อ่านว่า ฟุตบอล หมายถึงลูกกลมๆอัดลมทำจากหนังนั่นเองหรือว่าพลาสติกนะคะ เราก็จะนำลูกบอลเนี่ยมาใช้ในการเล่นกีฬานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเตะลูกฟุตบอล หรือการโยนการขว้างนะคะ สามารถนำมาเป็น อุปกรณ์ในการออกกำลังกายได้ดีอย่างหนึ่งเลยเนาะ เด็กผู้ชายหลายๆคนน่าจะชอบกันนะคะ ต่อไปผลไม้ อ่านว่า ผลไม้ หมายถึงผลของต้นไม้ที่กินได้อย่างเช่นลางสาดเงาะมะม่วงทุเรียนเป็นต้นค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยทุเรียนก็กำลังเป็นที่นิยมมากๆเลยเพราะว่าเป็นหน้าทุเรียนเนาะหลายๆคนก็น่าจะชอบกันนะคะแต่คุณครูไม่ค่อยชอบเพราะว่าทานไม่เป็นนะคะ <laughs> ต่อไป ไปดูกันที่พยัญชนะตัวสุดท้ายนะคะก็คือคำมาตรากลที่มีพยัญชนะลอจุฬาเป็นตัวสะกดค่ะไปดูกันเลยค่ะ ค่ะมาดูกันเลยนะคะก็คือคำว่า วาฬ อ่านว่า วาฬ หมายถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ที่อาศัยอยู่ในทะเลหรือว่ามหาสมุทรนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับคำมาตรากลที่มีพยัญชนะ ยอหญิงนอเนนรอเรือลอลิงแล้วก็ลอจุฬาเป็นตัวสะกดเนี่ยนักเรียนพอจะจำได้แล้วใช่ไหมคะว่าแต่ละคำเนี่ยควรออกเสียงอย่างไรเขียนอย่างไรแล้วก็นักเรียนก็น่าจะทราบความหมายกันดีแล้วเนาะ ต่อไปนี้นะคะคุณครูก็อยากจะให้นักเรียนได้ฝึกอ่านคำมาตรากลที่สะกดด้วยพยัญชนะข้างต้นนะคะไปพร้อมๆกับคุณครูอีกครั้งนะคะแล้วก็อย่าลืมอ่านออกเสียงให้ชัดเจนให้ผู้ปกครองเนี่ยได้ยินด้วยก็ยิ่งดีกันเลยนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ เหรียญ กุญแจ สัญญา ปัญหา ปัญญา ทำบุญ โบราณ บริเวณ สัญญาณ พิพิธภัณฑ์ คุณครู บริหาร จราจร กรรมการ ทหาร ธนาคาร อันธพาล น้ำตาล พยาบาล ฟุตบอล ผลไม้ วาฬ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์คำอ่านแล้วก็ความหมายของคำมาตรากลเนี่ย นักเรียนก็น่าจะ พอเข้าใจแล้วเนาะว่าคำนี้เนี่ยต้องเขียนสะกดอย่างไรนะคะ คุณครูอยากจะให้นักเรียนเนี่ยมาดูตัวอย่างประโยคกันสักนิดนึงนะคะซึ่งประโยคที่คุณครูจะให้ดูก็คือประโยคที่เป็นคำที่อยู่ในมาตรากลที่ไม่ตรงมาตรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ประโยคแรกกันเลยค่ะ คุณครูสอนการบ้านวิชาภาษาไทยอ่ะให้นักเรียนสังเกตนะคะคำว่าคุณครูก็จะมีพยัญชนะนอนเนนนะคะซึ่งเป็น พยัญชนะที่อยู่ในมาตรากลที่ไม่ตรงมาตราอยู่ในคำนี้นะคะ แล้วก็จะมีคำว่าการบ้าน ซึ่งคำว่าการเนี่ยจะมีพยัญชนะรอเรือเป็นตัวสะกด แล้วก็คำว่าบ้านเนี่ย สังเกตไหมว่ามีพยัญชนะนอหนู แสดงว่าคำว่าบ้านเนี่ยเป็น เป็นอะไรคะเด็กๆ เป็นคำที่อยู่ในมาตรากลที่ ตรงมาตรานั่นเองค่ะ ข้อที่สอง คุณแม่ทำอาหารอร่อยมาก นักเรียนสังเกตประโยคนี้นะคะ ก็จะมีคำว่าคุณแม่นะคะ ซึ่งอยู่ในมาตรากล แล้วก็จะมีคำว่าอาหารนะคะ อยู่ในมาตรากลเช่นกันค่ะ ซึ่งคำว่าอาหารเนาะ นักเรียนสังเกตนะ พยัญชนะรอเรือเนี่ยก็เป็นพยัญชนะที่อยู่ในมาตรากลนะคะเด็กๆ ต่อไปประโยคที่สาม พี่สาวไปทำธุระที่ธนาคาร ในประโยคนี้ก็จะมีคำว่าธนาคารเป็นคำที่อยู่ในมาตรากลค่ะ เพราะมีพยัญชนะรอเรือเป็นตัวสะกดค่ะ ประโยคที่สี่ วาฬอาศัยอยู่ในทะเล อ่าประโยคนี้ก็จะมีคำว่าวาฬนะคะ เพราะว่ามีพยัญชนะรอจุฬาเป็นตัวสะกดเนาะ ก็เป็นคำที่อยู่ในมาตรากลที่ไม่ตรงมาตรานั่นเองค่ะ ต่อไป ประโยคที่ห้าประโยคสุดท้ายนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยามีวัตถุโบราณมากมายอ่าสังเกตประโยคนี้ก็จะมีคำว่านคร นครอยู่ใน พยัญชนะที่ ไม่ตรงมาตราเนาะ มีพยัญชนะรอเรือ ซึ่งเป็นคำมาตรากล แล้วก็จะมีคำว่าโบราณ ซึ่งมีพยัญชนะนอเนนเป็นตัวสะกด อันนี้ก็เป็นพยัญชนะที่ไม่ตรงมาตราเช่นเดียวกันค่ะ ก่อนที่จะจบบทเรียนในวันนี้นะคะ คุณครูก็มีใบกิจกรรมมาให้นักเรียนได้ทำอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งใบกิจกรรมเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ เป็นการเติมพยัญชนะที่หายไปเหมือนกับกิจกรรมที่เราทำเมื่อสักครู่นี้เลย ให้นักเรียนเนี่ยเข้าไปดาวน์โหลดใบกิจกรรมของตนเองนะคะ ที่ระบบ e-learning ของทางโรงเรียนผไทอุดมศึกษานะคะ โดยที่นักเรียนอาจจะปริ้นเป็นใบงานออกมา หรือถ้าใครไม่สะดวกที่จะปริ้นใบงานนะคะ ก็ให้เขียนคำตอบของตนเองเนี่ยลงในกระดาษ เอ สี่ ลงในกระดาษรายงานหรือสมุดบันทึกของตนเองนะคะ และอย่าลืม ใช้โทรศัพท์เนี่ยถ่ายรูปใบงานนั้นๆ หรือบางคนอาจจะสะดวกในการอัพเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ก็ได้นะคะ คลิกเข้าไปส่งงานที่ช่องส่งการบ้านเหมือนทุกครั้งที่เราเคยทำได้เลยนะคะเด็กๆ สำหรับกิจกรรมการเรียนการสอนในเรื่องมาตรากลไม่ตรงมาตราก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ หวังว่าเด็กๆจะไม่ลืมทำงานที่คุณครูมอบหมายให้นะคะ ขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพของตนเองให้ดีนะคะ หวังว่าเราจะได้พบกันในเร็วๆนี้นะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ